สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ
Mission to the Pros by อาจารย์คริส
ใน episode ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาเรียนกอล์ฟกับโปรโม ซึ่งเราก็ได้ความรู้แล้วก็ golf tip มาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ที่จะทำให้ผมนั้นพัฒนาฝีมือได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้ความรู้ไปด้วยนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับ ว่าเราจะเรียนรู้อะไรกัน และจะทำไงที่จะพัฒนาวงสวิงของผมให้ดีขึ้นนั่นเองครับ ไปดูกันต่อเลยครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกล้องหน้านะครับคุณผู้ชมครับโอเค
อ่า backswing ขึ้นมา เนี่ย เห็นไหมพอที่อาจารย์คริสบอกตอนแรกว่าที่จริงๆอะแขน
แขนซ้ายมันมันงอด้วย
แต่จริงๆแขนงออ่ะโมไม่ติดเท่าไหร่นะ
อืม
แต่แต่มันทำให้เนี่ยหน้าไม้เปิด
ครับ
หน้าไม้เปิดทำให้ตอนที่ลงมาเนี่ย
แล้วหลังแล้วรู้สึกว่ามันยังหมุนไม่สุดไหม
พอ เอาจริงๆหลังเนี่ยโอเคมาถ้าจริงๆหลังอ่ะเราหมุนได้แล้วครับเพราะว่าจริงๆเรา backswing เพื่อให้ต้องการหลังเรา turn เก้าสิบองศาครับซึ่งอันเนี้ยอาจจะอันเนี้ยได้เก้าสิบแล้วแหละ
ครับ ครับ
แต่ที่ อาจารย์คริสรู้สึกว่ามันหมุนไม่สุดอ่ะคือเราไม่สร้างเกลียวถ้าตาม textbook จริงๆนะแต่จริงๆแล้วมันมันมันเป็นอะไรที่ perfect ยากคือเราขึ้นมาเนี่ยสะโพกเราหมุนสี่สิบห้าองศาสะโพกหรือหัวเข็มขัด
ใช่ เซอันนี้สี่สิบห้าและอันนี้ต้องเก้าสิบ
หมุนสี่สิบห้า เก้าสิบ
ใช่แต่อันนี้อันนี้อันนี้ไปไปหมดเลย
แต่อันเนี้ยของอาจารย์เนี่ยมาแล้วหกสิบ
ไปหกสิบแล้ว
ใช่
ดังนั้นคุณผู้ชม
มันเลยอาจารย์คริสเลยรู้สึกว่าอาจารย์อะขึ้นได้ไม่เต็มแต่จริงๆแล้วอะถ้าโมพูดจริงๆนะหลังอาจารย์นะหมุนมากกว่าเก้าสิบอีก
อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่าหลังอาจารย์
แล้วพอหลังนะฮะก็คือมุมของไหล่นั้นไปเกินเก้าสิบไอ้นี่ก็ไปเกินสี่สิบห้า
ใช่มันทำให้
มันก็จะยิ่งไปกันใหญ่แล้วก็เลยกลับมายากด้วย
มันทำให้เราใช้ร่างกายมาก
อืมแต่ได้พลังงานน้อย
แต่ได้พลังงานน้อยแล้วพอเราใช้พลังงานมาก
ใช่
ความสม่ำเสมอจะน้อยลง
ครับแล้วและอย่างโปรโมก็คือผมรู้สึกว่าที่จริงแล้วมือก็ควรจะต้องอยู่ห่างหูมากกว่านี้ด้วยเนาะ
เออ
ใช่ไหม
เออนิดนึงแต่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 ก็ ไม่ได้ติดขนาดนั้นไม่ได้ติดขนาดนั้นแต่วันนี้จริงๆนะสิ่งที่โมอยากให้
อืม อ่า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  ครับ
อาจารย์นั่นน่ะก็คือหนึ่งสะโพกอาจจะหมุนน้อยกว่านี้หลังหมุนให้ให้
โอเค มากกว่านี้
ชี้เป้าพอดีหลังหมุนให้เก้าสิบพอดีอันนี้อันอันอันนี้อาจจะมากไป
โอเค โอเค ได้ถ้างั้นผม get แล้วต้องล็อก
แล้วก็ข้อมือตรงอันนี้ยังไม่พูดเรื่องเรื่องลงเลยนะแต่ถ้า
ครับ
โมเอางี้ถ้าเราขึ้นได้ดีมันจะลงง่ายขึ้น
ใช่ถูกต้องฮะมันก็เพราะมันเป็น
อ่าอ่า
chain reaction มันเป็นเหมือน domino effect อะครับคุณผู้ชม
แล้วขึ้น back swing เนี่ยครับมันคือสามในสี่ของวงสวิงแต่เอาจริงๆที่อาจารย์คริส
อ่าอ่าอ่า
scooping และ casting เนี่ยมันเกิดจากตรงนี้ครับ มันเกิดจากไอ้ compensate ตรงนี้เลยที่ทำให้ cast เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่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 ตรงนี้ที่มัน
อืม อืม
lay off ไปแล้วลงมา
อืม
ทำให้เรา cast ครับ
ครับ
ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้อาจารย์
เพราะตอนนี้มันก็ดูหัวมันก็ยังดูโอเคทุกอย่างมันก็ยังดูใช่ไหม
ใช่ถ้าเราแก้ไอ้จังหวะนี้ได้อาจารย์หาย cast ทันทีเลยครับ modern swing อะครับ
อืม
ตัว
อืม
จะนำมือไม่ใช่มือนำตัว
อืม ตัวนำมือแสดงว่าอ่า
ใช่ตัว สะโพกเปิดตัวหมุนไม้ตีลูกมันจะออกอย่างนี้
คือตัวมาตัวก่อนมือแล้วค่อยแล้วค่อยใบเหล็ก
ใช่ใบเหล็กคือสิ่งสุดท้ายที่เข้าลูกแต่อย่างอาจารย์คริสตอนเนี้ยพอเรามี
สุดท้ายที่จะตามมา
compensate เนี่ยเป็นไม้ลักนำตัวขึ้นไปจบวง
อ๋อไม้ไม้ไปก่อนเลยซึ่งไม่ได้ไม่ได้พลังเลย
ใช่ อ่ะจริงๆมันก็มันก็มีมันก็มันมีพลังนี่อาจจะถ้าพูด
มันก็นับไปแล้วแต่มันก็ไม่เร็ว แต่ว่าตัวขนาดนี้มันต้องตีได้ไกลกว่านี้ใช่ไหมอืม
ใช่คืออาจารย์คริสอะถามว่ามันเลยทำให้เราอะต้องไปมี
อืม
hand action ตรงนี้เยอะ
อืม
แต่เวลาเราเล่นกอล์ฟในสนามหรือว่าเวลาที่เราจะไปสอบโปรความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดคือเขาเรียกว่าภาษากอล์ฟเขาเรียกว่าบอลแคบครับท่านผู้ชม
อืม ใช่ dispersion
ใช่บอลเราต้องแคบเราจะไม่แบบ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องฮะโอเคได้ถ้างั้นทำไงดีครับโปรโมครับ
อ่าผม ประมาณนั้น โอเค
คือเราจะยังไงฮะสามสักยาเม็ดสักสามอย่างเพื่อที่ผมจะ
โอเคหนึ่งนะ
อ่า
ขึ้นโมอยากให้อาจารย์คริส feel
รู้สึกว่าตรงนี้ไม่ต้องไปเลย
ขึ้นแล้วใช่ให้หัวเข็มขัดเนี่ยชี้ลูกไว้
อ่า
นิดนึงแล้วก็
โอเค
แล้วก็หมุนหลังฟึบอย่างนี้อ่าให้รู้สึกว่าเราจะได้สร้างเกลียวหรือสร้าง
อืม อืม
torque นั่นเองครับ
อืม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 
สร้างเกลียวหรือสร้าง torque แล้วสองให้ข้อมือ
ให้รู้สึกว่าข้อมือตรง
ตรงกว่านี้ ข้อมือตรงกว่านี้
ครับ
เดี๋ยวโดยที่ เราจะเอาทีเนี่ย
ครับ
อันนี้ เป็น drill ง่ายๆครับที่ทุกคนมีทุกคนมีแน่นอนคือที่
ครับ ครับ
กับถุงมือก็คือ
ครับ
เอาทีเนี่ยเหน็บ ถุงมือเอาไว้นิดหนึ่งถ้าถ้าเราคับเนี่ยมันจะเจ็บนิดนึง
อืม อืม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 ครับ
อันนี้อันนี้เป็นสูตรง่ายๆฮะ
อืม
สูตรง่ายๆถ้าเราคับมันจะเราจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยคับอยู่นะอันนี้
อ่าก็คือ อ่า ถ้ามัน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 รู้สึกจิ๊ดนิดนึงแสดงว่าอ่าหลุดละ
ใช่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 
แต่คือถ้าขึ้นไปปุ๊บแต่ถ้าจิ๊ดอ่านะฮะรู้สึกได้เลย
อ่าอันนี้เป็นแบบสูตรง่ายๆ
ครับ
สูตรง่ายๆครับก็
ทิ่มนะฮะจิ้มทีเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้มันแน่นก่อน โอเคนะฮะเอาไว้แน่นไปเลยอ่าโอเคนะครับ
ฮะ
แล้วก็รู้สึกให้มัน
แต่ถ้าตีผิดเนี่ยจบวันมานี่เป็นรอยเลยนะฮะ
ครับไม่เป็นไรเราทำได้ทุกอย่างครับเพื่อให้ตีได้ดีขึ้นนะครับ
<laughs> อันนี้สูตรง่ายๆครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะก็อาจจะ
โอเค
ตอนซ้อมสวิงลมอยู่บ้านเนี่ยอันเนี้ยเอามีอันเนี้ย
ครับ
เอาไว้นิดนึงให้เวลาเรา backswing เนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อสะโพกเราไม่ได้หมุนเยอะเกินไป
อืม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 
อ่าอย่างนี้เวลาแบบขึ้นปุ๊บถ้าสมมติอย่างเนี้ยตอนเนี้ยอาจารย์คริสขึ้นมามันอาจจะเป็นอย่างนี้
ครับ
พอมันมีไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเราจะเห็น
อืม
เราจะเห็นให้ให้รู้ว่าโอเค backswing อาจจะอาจจะ เอาเหน็บไว้อย่างนี้นิดนึงแล้วก็ backswing ให้รู้สึกว่าเนี่ยมาแค่สี่สิบห้ามันก็นี่ก็สี่สิบห้าแล้วเห็นไหม
อืม ครับครับสี่สิบห้าจริงๆด้วยใช่
ใช่อันนี้ก็สี่สิบห้าแล้วแล้วเราก็ หมุนหลังเข้าไปอันนี้ตอนซ้อมสวิงลมอยู่บ้านก็ได้อันนี้อันนี้เป็นสูตรง่ายๆ
แล้วก็พยายามหมุนหมุนมา ครับครับ ได้นะครับแต่นี่ก็เป็น
เลยครับ
golf tip นะฮะสัก สามสี่ เม็ดนะฮะที่คุณผู้ชมนั้นก็น่าจะเอาไปลองเขาเรียกว่าใช้กันดูได้นะครับ
อืม เออ ดีขึ้นเลย
ใช่ใช่
อันนี้ชัดเลยอ่าจริงๆมันเพราะว่าเราขึ้น steep ไป
อ่า
เนี่ยอืมอืม
เออแค่เนี้ย
ดูสินั่นไงเนี่ยบอลสนี่อาจารย์
อ่า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
พอโดนดี แต่จริงๆนะ ถ้าอาจารย์ดัดดัด
ครับ อ่า
แฟลตกันนี้ตึ๊บหนึ่งนะ เปียะ
โอเค
ระยะมาแน่นอน
อันนี้
นันนี้ดีขึ้นนิดหนึ่งแต่ก็ยังยังไม่ได้
เอาเรื่องไม้ก่อนดีกว่านะครับโปรโมครับ
ครับ
ผมว่าตอนนี้ผมจะต้องกลับไปนั่นนะฮะที่ร้านดัดไม้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่
เพราะว่าผมรู้สึกว่าสามสี่อาจจะวีคไปสำหรับผมไหม
เออถามว่า weak ไปไหมอาจจะถ้าสมมติอาจารย์ไปดัดให้ strong สักหนึ่งโอเค แต่แต่อันนี้
ครับ
ที่สำคัญเลย ส่วนใหญ่ที่อาจารย์ตีเนี่ยมันเข้าคอ
ใช่ วันนี้เราเห็นตรงนี้เข้าตลอดเลย
มันเข้าคอนิดๆซึ่ง
บางครั้งบางแต่บางครั้งก็จะเชื่อว่าถ้าตีอย่างนี้ปุ๊บมันอาจจะไม้มันอาจจะสั้นไปหรือเปล่าใช่ไหมฮะยาวไปสั้นไป
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
คือด้วยความที่อาจารย์เนี่ยเป็นคนตัวสูง
ครับ
บางทีเนี่ยเราเลยไม่ได้ดัด
อืม
ล้อดัดลายแต่อาจารย์เนี่ยเป็นคนแขนยาวครับ
ครับ
เป็นคนแขนยาวกว่าส่วนสูง
อืม ครับ
พอเวลาคนแขนยาวกว่าส่วนสูงเนี่ยถึงจะตัวสูงก็ต้องใช้ไม้ที่แฟลตลงมาหน่อย
อืม ครับ
ไม้ที่แฟลตลงมาหน่อยซึ่งเนี่ยพอเนี่ยถ้าบางคนนะตีเข้าคอแต่
อืม
path ไม่ดีหรือหน้าไม้ไม่ดีโอเคมันเข้าคอได้แต่อาจารย์อะทั้ง
ครับ
path และหน้าไม้ดีแต่เข้าคอ
เดี๋ยวเราซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันใช่ไหมฮะ
อ่ะแต่เข้าคอแสดงว่า
ครับ
lie angle เราไม่ได้
อื ม
lie angle เรา upright ไปซึ่ง
ครับ
อันเนี้ยโมแนะนำว่าถ้า
ครับ
lie flat กว่านี้สักหนึ่งหรือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยน่าจะ perfect เดี๋ยวต้องไปดัดลายแล้วเราต้องมาลองกันอีกทีประมาณ
ลองกันแต่ว่าถ้าให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่าเวลาเราเห็นแบบนี้บ่อยๆนะครับน่าจะมีอยู่สามปัจจัยอันดับที่หนึ่งก็แน่นอนครับเรื่องของ lie angle ที่โปรโมได้แนะนำมานั่นนะครับสองก็คืออาจจะต้องไปเช็คเรื่องของ
ครับ
length ของก้านเราใช่ไหมครับกับตัวเราเนี่ยนะครับกับอันดับที่สามครับโปรโม
อ่า
วันนั้นอะแล้วแต่วันอะผมรู้สึกบางวันเฮ้ยทำไมวันนี้กูตีตรงนี้
อ่า
แต่บางวันก็จะเป็นอย่างนี้
ก็คือเป็นเรื่องของสวิงเป็นเรื่องของสวิงใช่ใช่
ใช่ไหมเรื่องของแต่ละวันไม่เหมือนกันนะฮะโปรโมนะ
ใช่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันแต่
ใช่นะครับก็ต้องก็ต้องระวังด้วยนะฮะ
แต่วันนี้พอเราเช็คแล้วเนี่ยทั้ง
ใช่
ทั้ง club path แล้วก็ทั้งหน้าไม้ของอาจารย์คริสเนี่ยโดยรวมดีเพราะฉะนั้นถ้ามันโดนตรงนี้ตลอดเวลา
ครับ โอเค ใช่ อ่า
แสดงว่า
ว่า
lie
อืม
upright ไปถ้า upright นะครับมันจะโดนโซนนี้ครับจะโดนเข้าเข้าคอแต่ถ้า
ครับ อืม
lie flat ไป
อืม
มันจะโดนเข้าประมาณนี้
อ่า
อ่า
อันดับต่อไปเนี่ยนะครับโปรโมครับก็จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้โปรโมก็ชมว่าไอ้ยอันนี้ถ้าตีเหล็กเจ็ดแต่เขาเรียกว่า direct contact หรือ impact นั้นอยู่ตรงนี้แสดงว่าอันนี้ใช้ได้นะ
อืมถ้าเราตีเอ่อ
อืม
attack angle ไม่พอหรือว่ามัน shallow ไปเนาะหรือกวาดไปเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะโดนประมาณร่องที่หนึ่งร่องที่สองแต่พอเราตีขึ้นมาได้ถึงประมาณร่องที่สี่ร่องที่ห้าแล้วเนี่ยแสดงว่ามุมเข้าเราเริ่มดีละ
อ่า ครับ อ่า แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขนะครับว่าไอ้ launch angle ของผมนั้นก็เริ่มลบสองลบสามแล้ว
อ่า
แต่ตอนนี้นะครับโปรโมครับ อีกอย่างนึงที่ทำให้ผมวันนี้นะฮะตีตรงขึ้นนะฮะผมรู้สึกว่าผมตีตรงขึ้นแล้วคือ การที่นะฮะเมื่อกี้นะครับโปรโมก็คือบอกว่าเราต้องพยายามอย่าให้ไอ้นี่มันทิ่มมือนะครับ อย่าให้มันคับ
ก็คืออยากให้มันคับใช่ครับ
ใช่ อย่าให้มันคับ แล้วก็ต้องตรงนี้ต้องมี activity ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ของผมมันจะยังภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันยัง noisy อยู่มันยังมีเสียงเยอะนะครับ มีวุบวับวุบวับเยอะ ผมก็เลยคิดในใจว่าโอเค นึกได้นะครับว่ามันมีอีกอย่างที่ผมต้องทำคือผมต้องกวาด
เราต้อง take ให้เข้า plane
ต้องต้อง take ให้เข้า plane ก่อน
take ให้เข้า plane นี่
แต่ก่อนหน้านี้แต่ก่อนหน้านี้ใช่ครับมันมัน
อันนี้คือเข้า plane ขึ้น
แต่ก่อนหน้านี้ผมเข้าเข้าเร็วไปแล้วก็ไปยกให้มันชันไง
ใช่แล้ว steep ตรงนี้ไป
steep ตรงนี้
steep ตรงนี้แต่พอตอนเนี้ยพออาจารย์ขึ้นมาปุ๊บแล้วมัน
ครับ ถูกต้อง
shallow เข้า plane พอดีก็มันทำให้เราลงมาให้เข้า plane ง่ายขึ้น
อ่า แล้วก็ก็อาจจะยังคับอยู่นิดนึง ก็อยากจะนิดนึงก็ยังมีแต่ก็น้อยลงนะฮะอ่า
อ่าน้อยลงน้อยลงแล้วก็หน้าไม้หน้าไม้เนี่ย
ครับ
square มากขึ้นเราไม่ค่อยเปิดอันนี้อาจารย์ลงมาเข้า plane
อืม เฮ้ยน้อยลงน้อยลงเยอะ เมื่อกี้น้อยลง
ใช่อาจารย์เข้ามา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบเสียงดังเยอะนะฮะไม่ได้เยอะ
อ่าอาจารย์เข้ามาเข้า plane เร็วขึ้นเข้า
ครับ อ่า
plane เร็วขึ้นมันทำให้พอลงมาปุ๊บเนี่ยมัน
ครับ
on plane เร็วก็คราวนี้ก็เข้าบอลง่ายขึ้น
ครับ ครับ
และทำให้อาจารย์มี
อืม
attack angle มากขึ้น
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า attack angle มากขึ้นเนี่ยขนาดไหน
ครับ แต่นะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับว่า take away นั่นนะครับผมนะฮะก็ไม่ใช่เอาอาหารกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ แต่ในวงการกอล์ฟ take away ก็คือการลากนะฮะให้มันรู้สึกมันเขาเรียกว่า
อ่า
straight down the line อะ
อ่าแล้วก็
เพื่อให้สร้าง club path ที่ดีด้วยนะโปรโมนะ
ใช่ใช่แล้วก็พอเราเราหักข้อมือขึ้นมามันจะเข้า plane ละ
ใช่นั่นนะครับ
อ่า
ผมว่า สอง พี แล้วครับ วิธีการจำง่ายๆคือ path ก็คือเส้นทางของไม้ โดยเฉพาะในช่วงของ impact และโปรโมเนาะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
take away คือไปข้างหลัง หรือว่าเขาเรียก follow through เนี่ย
ฮะ
มันควรจะต้องเหมือนกับไปตามเส้นให้ให้นาน
อ่ามันจะมีเส้นโค้งของมันเขาจะมีเส้นโค้งของเขา
ใช่ไหมมันต้องมันมันต้องไปตามเส้นของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันดับที่ สอง คือ plane ก็ไม่ใช่เครื่องบินอย่างเดียว แต่ plane ก็คือองศานะครับของก้านนั่นนะฮะที่มันจะต้องเหมือนกับให้มันเท่ากับตอนที่มันจดกับลูก
ฮะ ฮะ
คือมันต้องมันคือพูดง่ายคือมันต้องเป็นเส้นเดียว กับตัวก้าน
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับ
ตอนแรกของผมคือจะเข้าเร็วแล้วก็เลยยก
ใช่
เพื่อ compensate
ยก steep อ่าแล้วพอคราวนี้ลงมาปุ๊บเลยต้อง
เพื่อชดเชย เลยต้องมีอย่างนี้ปุ๊บ
อ่าใช่
แต่พอผมรู้สึกกวาดให้มัน path ให้มันให้มันรู้สึกมันมัน wide ขึ้นแล้วมัน straight ขึ้นเนี่ย แล้วเราก็แค่หักมานี้ปุ๊บเพราะถ้าไปอย่างนี้ปุ๊บมันมันทำมันมันจะไปอย่างนี้ไม่ได้นะ
คราวนี้ คราวนี้มันก็เข้า plane ละ ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะเป็น chain reaction มันจะเป็น domino effect ครับคุณผู้ชมครับ คือถ้าผมลากไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยให้มือมันอยู่เรียกว่า straight ออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำแบบก่อนไม่ได้แล้วมันจะแปลกทันทีดังนั้นมันก็จะต้องมันก็จะต้องเข้าแบบอัตโนมัติคืออันนี้
อืม ฮะ
flat ขึ้น แล้วก็คือให้ plane มันดีขึ้น
ใช่อ่าแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาดูผลงานของเราวันนี้กันว่า
อืม ครับครับ
ตอนแรกเนี่ยตอนที่อาจารย์ยังขึ้นมาแล้วมันยัง steep อยู่แล้วตอนที่พอลงมาแล้วมัน
ครับ ครับ
ยังเขาเรียกว่ามันยังไม่เข้า plane เร็วเนาะมันยัง
ครับ
shallow ตรงนี้มากไปเนี่ย
ครับ
ลูกแรกๆเนี่ยยังลบศูนย์เห็นไหมลบหนึ่งลบหนึ่งแต่พอเราเริ่มแบบอาจารย์เริ่มได้ละเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับว่าจะมีลบสองจุดหกลบสามลบสองจุดแปดลบสองจุดห้าลบสองจุดห้า
อ่า ครับ อ่าลบหนึ่งจุดแปดลบสองลบหนึ่งจุดห้าลบ
อ่า มันจะโอเคขึ้น
มันก็จะดีขึ้น
ใน attack angle ใช่ครับมันจะเข้าบอลดีขึ้น
อ่าแล้วก็ แล้วก็ Impact ก็จะไปอยู่ที่ร่องข้างกลางกลาง
ใช่ Impact จะไปอยู่ที่ประมาณร่องที่สี่ร่องที่ห้ามากขึ้น
ใช่ไหมครับ โอ้ นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ความรู้กันไปนะครับ เยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ก็ระยะอาจจะยังไม่มาครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่าเราอาจจะยังไม่ได้แก้เรื่องนี้นะครับ ไม่สบายไม่ใช่อัดยาทั้งขวดแล้วหายในหนึ่งวันนะฮะ
ใช่
มันต้องกินทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วค่อยๆหาย ค่อยๆแก้ ค่อยๆ ลดอาการไปเรื่อย
ใช่เลยครับ
ก็เหมือนกับนะฮะก็เรียกว่า swing fix เหมือนกันครับ ก็คือเราก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันคือวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ไม่ใช่วัยรุ่นใจร้อนจะกวาดทั้งวงเลยมันเดี๋ยวจะ
อืม มันเป็นไปไม่ได้
เยอะแยะหมด
เพราะว่าวงเรามันเร็วมากครับ มันหนึ่งจุดห้า
ใช่
วินาทีเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะ
ครับ
แล้วที่โปรโมบอกอีกอย่างนะครับ ผมว่านี่ดีมากนะครับ เพราะคือ swing thought มันจะไม่มี S ในคำนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ มีแค่ swing thought เดียว ดังนั้นวันนี้ผมได้ swing thought เดียวคือผมแค่ drag นะก็คือรู้สึกว่าลากกว้างแล้วก็ plane แล้วก็พยายามพยายามให้มันไม่ไม่มีอะไรตรงนี้เยอะก็คือปื๊ดแล้วก็ให้อยู่นิ่งๆแล้วก็แล้วก็ตีไป
อืม อา ให้มันเงียบที่สุด
แล้วมันก็ไปของมัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
แล้วค่าตัวเลขมันก็ดีขึ้นทันทีเลย
ครับนะฮะระยะระยะอาจจะยังไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ตีกอล์ฟห้ามไปเปรียบเทียบกับชาวบ้านครับ
ใช่ครับเราตี
เราต้อง play play within your game
ใช่ ไม่
ใช่ไหม
เราอย่าเอาเราไปเปรียบเทียบคนอื่นครับ เราแค่ตีของเราให้ดี
ใช่
เล่นอยู่ในเกมของเรา แล้ววันนั้นน่ะจะเป็นวันที่เราเล่นกอล์ฟสนุก
ครับ โปรโมครับ โปรโมทุกวันนี้ก็สอนอยู่ที่นี่และสอนอยู่ที่ไหนบ้างครับเผื่อคุณผู้ชมจะได้ตามมา
ก็จะมี มี golflab นะครับ โรงเรียนของโมชื่อ golflab นะฮะ
อ่า ครับ
อยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบสอง
โอเค Golf Lab
แล้วก็จะมีอยู่ที่สนามไดนวลจันทร์ แล้วมันก็จะมาที่นี่ด้วย
อ่า โอเคนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ได้ความรู้แล้วก็นะฮะเขาเรียกว่าเทคนิคแล้วก็เรื่องราวใหม่ๆ อีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณโปรโมมากเดี๋ยว
ครับ
วันไว้โอกาสหน้าน่าจะได้เจอกันอีกครับผมขอบคุณครับโปรโม
ได้เลยครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ผมครับผมขอให้โชคดีครับ thank you ครับครับผม
Mission to the Pros by อาจารย์คริส.